สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้มีมีดพกมีดเดินป่าสวยๆงามๆนะครับมาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ จะมีอยู่2แบบนะครับ เล่มที่1 2 3เป็นเหล็กแหนบนะครับผมส่วนเล่มที่4นะครับเป็นเหล็กใบเลื่อยวงเดือนตัดหินนะครับ เป็นลักษณะแบบวงกลมนะครับเป็นใบเลื่อยวงกลมตัดหินอ่อนนะครับ มาดูเล่มที่1นะครับ เล่มที่1 2 3ราคาเดิมนะครับ 1,200 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับมีซองมีดให้เรียบร้อยเลยนะครับ เล่มที่4ก็ราคาเดิมนะครับ 1,900 บาทนะครับเป็นเหล็กใบเลื่อยตัดหินนะครับขัดขาวนะครับขัดขาวขัดเงานะครับ ที่เห็นเป็นคราบๆนิดๆนี่ก็คือเป็นคราบน้ำมันนะครับเดี๋ยวเช็ดออกมันก็ออกนะครับ มาดูเล่มที่1ครับ สไตล์มีดเหน็บครับ สไตล์มีดเหน็บโคตรสวยครับ ใบมีดยาว10นิ้วเป๊ะนะครับใบกว้าง 2.5 นิ้วนะครับตัวนี้เป็นสเปคแข่งขันเลยนะครับ สันอยู่ประมาณ6มิลครับ ขัดขาวซ้ายขวา ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับมีไหล่มีดสวยงามนะครับตรงนี้คือเป็นไหล่มีดนะครับ ด้ามนะครับไม้พยุงนะครับ ลายเสือนะครับไม้พยุงลายเสือ นี่ สวยงามมากนะครับ ปุ๊บนี่จับล็อกปั๊บนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูในวิดีโอว่าเห็นแนวชุบหรือเปล่านะครับ นี่ครับ เห็นเป็นเส้นตรงนี้ไหมครับ เห็นเป็นเส้นตรงนี้ไหมครับ เส้นนิดๆเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่เพราะว่ามันสะท้อนแสงนะครับเห็นไหมครับ เส้นตรงนี้ครับเป็นเส้นแนวโค้งเฉียงขึ้นไป สวยงามมากนะครับแนวชุบนะครับโค้งไล่ขึ้นไป แนวชุบจะอยู่ประมาณ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูแป๊บนะครับ ประมาณ2เซนครึ่งนะครับ จากคมมาจนถึงแนวชุบ2เซนครึ่งใช้3ปีก็ไม่หมดนะครับ <laughs> นะครับใช้จนถึงตรงนี้3ปีก็ไม่หมดนะครับ แล้วครับ 1,200 บาทนะครับ นี่ครับใส่ฝักก็จะสวยประมาณนี้นะครับ มีที่ล็อก เห็นไหมครับ ตัวล็อกจะมีช่องเห็นไหมครับ ช่องด้านนี้นะครับ เราใช้ไขควงนะครับขันน็อตออกสำหรับคนที่ถนัดซ้ายนะครับ ถนัดซ้ายเราขันนี้ออกแล้วก็สลับด้านนะครับ สลับด้านมาใส่ด้านนี้นะครับแล้วก็ขันน็อตด้านนี้นะครับ เอาละครับเล่มที่1นะครับทรงมีดเหน็บเล่มที่2ทรงมีดแคมป์นะครับขัดขาวอีกแล้วครับท่าน เป็นขนน้องหมานะครับติดนะครับไม่ใช่ตำหนินะครับนี่เป็นขนนะครับ ใบมีดยาว 10.8 นิ้ว ใบกว้าง 2.4 นะครับสันอยู่ที่ 6 มิลครับ สวยงามอีกแล้วครับท่านด้ามครับไม้พยุงนะครับ ที่เห็นเป็นรอยตรงนี้นะครับไม่ใช่รอยแตกนะครับ เป็นรอยตาไม้นะครับรอยตาไม้ สวยงามมากไม้พยุงไม้มงคลนะครับ ราคาเท่ากันนะครับ 1,200 บาท นี่ครับใส่ซองแล้วก็จะสวยมากนะครับ ที่เราตอกหมุดเนี่ย นะครับเพื่อความสวยงามแล้วก็เพื่อเพิ่มการเซฟคมมีดนะครับเนี่ยเวลาคมมีดจะทะลุออกมามันไม่ทะลุครับมันจะโดนเหล็กตรงนี้ก่อนนะครับโดนตรงตาไก่ก่อนนะครับ ต่อไปก็เป็นทรงกึ่งเหน็บกึ่งแคมนะครับ กึ่งเหน็บกึ่งแคม ก็คือมีดจะหลังตรงแต่ว่าแต่งเว้าตรงนี้เอวเว้านะครับเป็นกึ่งเหน็บกึ่งแคมครับ ใบมีดยาว 11 นิ้วเต็ม ใบกว้าง 2.6 นิ้วครับ ใหญ่มากนะครับ 2.6 นิ้วสะใจเลยนะครับสันอยู่ที่ 6 มิลครับ เป็นงานทิ้งผิวไฟนะครับปาดผิวสวยงามนะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับด้ามครับสีเข้มเลยนะครับไม้พยุงครับ หายากแล้วนะครับนับวันยิ่งหายากนะครับ สวยมากชุดนี้นะครับ ใส่ฝักนะครับ ต่อไปเล่มสุดท้ายครับ เดี๋ยวผมเช็ดคราบ จริงๆเราขัดไขไว้นะครับ เราขัดไขไว้ แล้วผมมาชโลมน้ำมันนะครับมันก็เลยเป็นคราบน้ำมันติดบนไขอีกทีนะครับเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องค่อยๆเช็ดนะครับเช็ดแรงๆนะครับนี่ นะครับ เอาละครับมา มีดแคมป์นะครับ เหล็กใบเลื่อยวงเดือนขัดเงา เกือบเป็นกระจกแล้วนะครับ ใบมีดยาว 9.2 นิ้วนะครับ ใบกว้าง 1.9 นิ้วครับสันอยู่ที่ 5 มิลครับ คอเซฟการ์ดทองเหลืองนะครับด้ามไม้พยุงออกโทนดำๆนะครับ แต่งด้ามเป็นรอย หยักของ นิ้วนะครับร่องนิ้วไว้นะครับ นี่ครับ เหลือๆนะครับ เหลือๆนะครับ 1,900 บาทนะครับ 1,900 บาท สวยงามมากใส่ซองแล้วนะครับ ใช้งานได้ สะสมดีนะครับสวยงาม ส่งมีแคมป์ ไหมครับจับกระชับมือดีน้ำหนักดีนะครับ นะครับใครท่านใดสนใจเล่มไหนนะครับทักทายมาได้นะครับ1 2 3เหล็กแหนบนะครับ 1,200 บาทนะครับเล่มที่4เหล็กใบเลื่อยตัดหินวงเดือนเป็นงานเก็บงานเนี้ยบนะครับ 1,900 บาทนะครับทุกราคาพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ